เออจริงๆอย่างพี่อ้ำอะไรเนี่ยก็คือละลายพฤติกรรมผมสุดๆเพราะว่า เพิ่งเจอคนประเทศเขาเตือนมา
อ๋อเหรอ เอ้ามีมีเรื่องด้วยเหรอไม่พูดว่า
แบบเหมือนเขาไม่ใช้ลูน่า อะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
อะไรแล้วอะไรแล้วโอเค
ไลฟ์
ตรงครับ
ครับเอ่อเท้าความก่อน ปีนี้คือครั้งที่สอง ปีที่แล้วคือครั้งแรกจริงๆต้องไปตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าปีที่แล้วน้องเสี่ยงโควิด
อ๋อ
ก็เลยต้องโยกมาปีนี้แทนครับจริงๆคือ คือจะบอกว่ากลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มพี่ๆที่เขาน่ารักกับเรามานานมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพี่แป้งพี่ป๊อปพี่แอฟพี่อ้ำพี่แอน หรืออย่างพี่เชอรี่ที่เป็นเด็กเกษตรด้วยกันอะไรเงี้ยคือแบบว่าผมมีโอกาสได้เจอพี่ๆแบบ นอกรอบกันค่อนข้างหลายรอบแล้วแล้วก็โชคดีที่พอมีงานดีๆแบบนี้ครับพี่แป้งเขาแบบเอ็นดูแล้วก็ชวน
คือเราสนิทกับทุกคนในงานหมดเลยหรือเปล่าคะน้องต่อ
ก็จริงๆคุยได้แทบทุกคนเลยครับอย่างเช่นเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในงานนั้นก็คือแบบเจอกันมาอยู่แล้ว ใช่แต่ผมแค่เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมานั่งเล่าหรือว่าประกาศมากกว่าว่าแบบเฮ้ย
วัน
แบบไม่รู้ว่าจะต้องทำให้รู้ทำไมว่าเราแบบสนิท
อ่ากับคุณแม่ในวงการ
กับใครอะไรอย่างเงี้ยใช่
นะอ่า
มีคนฮอตกว่านี้เยอะครับก็เล่าไว้ในฐานที่ก็จะเอาจริงๆก็คือเขาเป็นกลุ่มคนหวังดีกับผมแล้วกันผมรู้สึกว่านี่คือแบบเป็นเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เราแบบก็ไว้เนื้อเชื่อใจกัน
อ่าเหมือนว่าวันนั้นเราเป็นดาววันนั้นเราเป็นดาว
ไม่แย่งเลยเพราะว่าวันนั้นน่ะเอาจริงผมโชคดีผมได้มีโอกาสเจอคุณแม่พี่แป้งด้วย อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสวัสดีญาติผู้ใหญ่
มีเขินไหมคะแบบว่าพี่ๆแบบ
โอ้โหสุดๆเข้าไปตอนแรกผมตัวเกรงอย่างนี้ ได้ทำตัวไม่ถูก
relax ยังไงคะพี่ๆเขามาให้ความเป็นกันเอง
ใคร
เออจริงๆอย่างพี่อ้ำอะไรเนี่ยก็คือละลายพฤติกรรมผมสุดๆเพราะว่าทุกคนจะรู้ว่าแบบนี่คือไม่ใช่ครั้งแรกของทุกคนเป็นครั้งแรกของผมคนเดียว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครั้งแรกของคุณที่ไปทำทำอะไรไป entertain หรือว่าสนุกสนานอะไร
ไม่ครับจริงๆก็คือกินข้าวมีคุยงานนิดหน่อยในอนาคตแล้วก็
อ่าล่ะ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างอะไรเงี้ยครับ ไม่หมายถึงเก่งทุกคนแต่ว่าพี่อ้ำช่วยละลาย
อ่า
ก็แบบเหมือนกับว่าเขาก็จะเล่นตลกตามที่เราชอบเห็นอะเขาเขาเป็นคนแบบ ไม่ได้แบบ ไม่มานั่งมีมาดกับเราอะไรเงี้ย
เหนือจากที่เราคิดเอาไว้ไหมคะตอนแรกที่จะไปเจอพี่อ้ำ
ไม่จริงๆก่อนหน้านั้นที่เจอเขาก็จะไม่มีมาดแต่หมายถึงว่าวันนั้นอ่ะคนมันเยอะแล้วผมก็จะแบบตื่นตื่นนิดหน่อยว่าอุ้ยกลัวทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยครับ
เห็นจากคลิป
จริงๆลูกพี่แป้งน่าจะเด็กสุด เนี่ยไม่อยากเด็กสุดไงแต่ก็ไม่อยากแก่นะไม่อยากแก่ผมยังไม่แก่
เออ เหมือนเหมือนในคลิปที่พี่แอนเขาถ่ายคลิป
จริงๆถ้าจะอวยพี่ๆเขาทุกคนก็คือถือว่าเราเป็นแบบเพื่อนร่วมรุ่นแล้วกันแบบพี่ๆเขาจะได้เด็กลง
อ่าเหมือน